สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพามาดู การ recheck ก่อนส่งงานของ เจ็ดสิบสองชักเจ็ด E ยี่สิบ มาดูว่าเราใส่อะไรให้ลูกค้ามั่งที่ความเร็ว สองร้อยสิบสองจุดแปด ไปดูกัน ก็เออให้ดูก่อนว่างานวิจัยปั๊มติ๊ก ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราทำนะตอนนี้พักไว้ก่อน ใหม่ล่าสุดเลย เจ็ดสิบสองชักเจ็ด ปาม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  หลายคนสงสัยว่าทำไมไม่ใส่ไดเหลืองครับอ๋อแล้วบอกเลยว่าขายดีมากหมด นี่เป็นไดดำตัวเก่าครับดั้งเดิมแน่ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดคลัตช์ หกสปริง ซึ่งในสายรถทิปนี่เหลือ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  ชามคลัตช์ billet เอช ทู นะเวท เอช ทู แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแข้ง ซี เอ็น ซี เวอร์ชันใหม่ครับที่กำลังทำ ทำการออกแบบและทดสอบอยู่ก็คือมีกิว แน่ ระบายความร้อนจากความหนาเนี้ย เพิ่มความหนาในห้องเขาเหวี่ยงหนึ่งชั้น แล้วก็ตรงนี้หนึ่งชั้น แน่ ตัวนี้กำลังออกแบบอยู่เพื่อลดความร้อนของเครื่องยนต์และลดความร้อนของน้ำมันเครื่อง นี่ตัวการความแรงอีกหนึ่งครับ นะครับ ข้อ billet นะครับ การฟอร์สเจ็ดมิลเนี่ย จัดให้จำๆเลย ชุดนี้ก็จะเป็นชุดสตาร์ทมือ ท่อนล่างก็เป็นสไตล์สุพรรณครับแข็ง billet ข้อ billet คลัตช์ billet เนี่ยที่โมไว้ว่า billet ทั้งตัวเลยนะครับก็มีหนึ่งเรื่องของความแข็งแรงแล้วก็ดีไซน์ใหม่ด้วยคราวนี้ขึ้นมาท่อนบนบ้างนี่ เสื้อสูทปอกแข็ง ดูเนี่ย ยี่สิบนะครับ เงาเงาลื่นลื่น เสื้อตีปอกปอกแข็ง ห้องของไหม้นี่เป็นไงนี่นี่ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ไปพร้อมกับลูกสูบ ซี ซี สไตล์เฮงสุพรรณคุมอัตราส่วนได้แน่ เนี่ยเปิดให้ดูเลยว่าเนี่ย ชุดที่เราใส่ไปให้ลูกค้าเนี่ยอ๋อเดี๋ยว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  ผักไก่ทูต้องมาครับ ก็มาเปิดให้ดูเลยครับนี่คือการ recheck หลังจากที่ทดสอบความเร็วสูงสุดแล้วแล้วก็มาดูรายละเอียดก่อนส่งงานสำหรับลูกค้ายกตัวคือ เมื่อมาทำทำงานเต็มที่แล้วครับเรามาดูกันว่า เกิดความเสียหายอะไรบ้างถ้าไม่เกิดความเสียหายอะไรเขาเหวี่ยงตรงครับคลัตช์ไม่ลื่นห้องของไม้สมบูรณ์ ก็สามารถประกอบส่งงานได้แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกให้เพื่อนๆเข้าใจว่าทำไมผมถึงต้องทำลูก ซี เอ็น ซี ห้องของไม้ ซี เอ็น ซี อยากจะให้ดูพื้นที่การเผาไหม้ครับ ลูกสูบเนี่ย ซึ่ง บอกก่อนเลยว่า หลายๆคนครับ ทำรถลูกโตมันก็จะมีแรงมาขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าบางทีในรถที่เท่ากันนะครับเราอาจจะขาดทุนกำไรเรื่อง ซีซีเครื่องยนต์ที่มีเท่ากัน เบ้าหัวสูบ ซี เอ็น ซี กับลูกสูบเนี่ยมันสามารถคุมการจุดระเบิดและให้พลังงานใน ซี ซี ที่เท่าเท่ากันเช่น เจ็ดสองชักเจ็ด เนี่ย เท่ากันแต่ว่าถ้าเราคุมการการจุดระเบิดได้ดีห้องเผาไหม้ได้ดีคุมความร้อนได้ดี มันก็สามารถที่จะสร้างประสิทธิภาพในความเร็ว สองร้อยสิบสองจุดแปด ในระยะทาง หนึ่งพัน นิดๆเราก็มี speed range speed ด้วยนะที่หนึ่งกิโลประมาณสองร้อยสิบรับประกันครับเวอร์ชันนี้เนี่ย สตาร์ทมือแคร้ง billet ข้อ billet ขับสนุกแน่นอนนะครับ feeling เป็นไงเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปเลย ก็จะเป็น feeling ประมาณนี้ครับ นะครับกับ เจ็ดสองชักเจ็ด ก็ สำหรับท่อนตรงสามารถสั่งได้นะครับ แข้งข้อเสื้อฝาเซ็ต ชุดนี้อยู่ห้าหมื่นกว่าบาทเป็นแข้ง ซี เอ็น ซี เวอร์ชัน เอช ทู อัลลอย หกศูนย์หกหนึ่ง แท้ๆนะครับก็ลองดูครับสำหรับสาย อี ยี่สิบ ที่ เติมต่างจังหวัดแล้วสะดวกกว่า อี แปดห้า นะครับก็สามารถทำความเร็วและคุมความร้อนได้เช่นกัน ก็ประมาณนี้ที่นี่เวฟสุพรรณบุรีครับ สวัสดีครับ